อ่ะโอเคผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องครับชาว YouTube ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube เบนซ์รถไถซิ่งครับ อ่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตครับ จากที่เราห่างหายกันไปดนนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้นะครับก็เป็น เริ่มนะครับเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ ตอนนี้ผมกลับไปลงอยู่ที่ อำเภอรัตนบุรีครับผม บ้านเกาะแก้วนะครับ ขอบคุณนายนาครับผมขอบคุณ พี่อิ๋วนะครับ ขอบคุณพี่อิ๋วนะครับ เพิ่น ได้ปล่อยรถเพิ่นไปนะครับ แล้วเพิ่นก็ดึงผมไปลงนะครับก็ขอบคุณนะครับ อ่ะนะครับ ที่เราไปเกี่ยวมาเราเจอหยังนะครับเราคือได้มาแก้ใส่นิ้วสั้นนะครับ หนึ่งนะครับ ที่เจอเลยนะครับ ข้าวสั้นนะครับข้าวสั้นแรงครับทางพู้นข้าวสั้นแรงแถวรัตนานี่เป็นข้าวที่เกี่ยวยากนะครับ เพราะว่ามันสั้นนะครับ สั้นแล้วมันก็หนานะครับ ผมเลยได้มาเฮ็ดรถใหม่นะครับ ก็คือนะครับได้นะครับ แก้หลายจุดเลยนะครับ แก้ พวกเกี่ยวนะครับ เกี่ยวก็ได้แก้นะครับ เกี่ยวก็ได้แก้เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่านะครับ ที่แก้ก็คือว่า ช่วงข้อตั้งเขานะครับนะครับ ตรงเกี่ยวนะครับได้ตัดออกนะครับ ให้มันกว้างกว่าเก่านะครับ เพราะว่าเขา มันสั้นนะครับ มันขึ้นเป็นลูกนะครับ เพราะว่าระยะยืดมันก็ยาวนะครับ มันก็ไกลนะครับ มันก็ต้อง เฮ็ดช่วงนั้นนะครับ ให้มันกว้างนะครับ จั่งมันสิเกี่ยวได้นะครับ เพราะว่ารถผมนะบ่ได้ใส่คอสปริงนะครับ รถผมไม่ได้ใส่คอสปริงนะครับ แล้วก็นิ้วนะครับ เป็นหยังจั่งต้องใส่นิ้วสั้นนะครับ ก็คือ หลักๆเลยก็คือว่าเขามันสั้นนะครับคันใส่นิ้วยาวนะครับ มันตัดต่ำบ่ค่อยได้นะครับ มันตัดต่ำบ่ค่อยได้นะครับ แล้วมันก็ตามมานะครับก็คือว่าเฟืองบ่ได้นะครับ บัดทีนี้รถเรามันก็ เขามันก็ขึ้นเป็นลูกนะครับ เพราะว่ามันตัดได้น้อยนะครับ เกี่ยวมันดูดบ่ได้นะครับ นิ้วมันฟาดไปบ่ฮอดเกี่ยวครับบอกง่ายๆนะครับ มันก็เลยเข้าเป็นลูกนะครับเราก็เลยต้องใส่นิ้วสั้นนะครับ นี่ครับ เพิ่มเติมมานะครับ ก็คือ ชุด เกี่ยวนะครับ ไปแก้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ชุดของ ล้อนมนะครับก็เป็นนิ้วสั้นนะครับ มูเล่นะครับ วินเป็น สิบสอง นิ้วครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ก็คือเฮ็ดให้มันช้านะครับ เฮ็ดให้มันช้ากว่าเก่านะครับ เพื่อนะครับสิบ่ให้มันตีเข้านะครับก็ประมาณนี้นะครับหลังจากไปทดสอบมา เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังนะครับ ที่เด็ดของเรานะครับ ที่เด็ดของเรานะครับ เป็น งานทดลองจากทางอูนะครับ เป็นตูดซิ่งนะครับ ตูดซิ่งนะครับ ทรงนี้เลยนะครับ ตูดซิ่งนะครับ ตัวนี้อยู่ในส่วนทดลองนะครับ ตัวนี้เป็น ของสังคมกิจนะครับ ก็คือ เอามาให้ทดลองเบิ่งนะครับขามันถ้าสูตรนี้ผ่านนะครับ มีจำหน่ายแน่นอนนะครับ สูตรนี้ผ่านมีจำหน่ายแน่นอนนะครับ วันที่ วันเสาร์นี่นะครับ ผมสิไป ทดลองนะครับ เดี๋ยวผมสิมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ นี่เป็นตูดซิ่งนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ งานสแตนเลสนะครับทรงนี้นะครับ งามนะครับ งามนะครับ บอกได้เลยว่างามนะครับ แต่ว่านะครับ สิ่งที่กลัวที่สุดนะครับ กับทีมงานก็คือว่า เฟืองอาจสิติดดากได้นะครับ คิดว่านะครับ คิดว่า ถ้าเกี่ยวนาปรังแล้ว ผ่านนะครับกับผ่านนาปรังนะครับเฮาก็ต้องไปลุ้นนาปีอีกเทื่อนึงนะครับ ว่ามันสิติดบ่นะครับสำหรับใบตบของผมนะครับ ผมเฮ็ดแบบนี้นะครับ คันนี้นะครับ แก้ใหม่นะครับ แก้ สามสี่ รอบครับใบตบยังจบนะครับ นี่ครับ ก็คือผมสิเฮ็ดให้มันเอียงจักหน่อยครับ นิ้วมันตรงมาแบบนี้นะครับ ผมจะเฮ็ดให้มันเอียงมากนะครับ เพราะว่าถ้ามันตรงนะครับ มันสิอัดเฟืองมานี่นะครับ ผมเลยเฮ็ดให้มันองศามันเอียงๆจักหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเบิ่งนะครับ ว่าสูตรนี้นะครับ มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ตูดซิ่งนะครับ สูตรนี้ครับ เป็นอยู่ในช่วงทดลองนะครับ นี่ก็สิได้แก้ใหม่นะครับ พวกระบบนะครับ สายพานตัวเดินนะครับ ก็สิได้ตึงใหม่นะครับ ตึงนะครับ แล้วก็ ชุดท่อส่งเข้านะครับ ก็สิได้ตึงสายพานนะครับ เพราะว่าสายพานมันหย่อนนะครับ มันส่งเข้าได้ช้านะครับ นี่ครับ ตูดซิ่งก็ประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับนะครับ ทางพุ่นนะครับ หลายคนถามมาว่าได้ราคาดีบ่นะครับ ราคาก็อยู่ที่ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยหักหักค่านายหน้านะครับ ออกก็นายหน้าก็ไร่ละห้าสิบนะครับ ก็เหลืออยู่สี่ร้อยห้าสิบครับ ตัวนี้เราบ่ได้ขนครับเราเกี่ยวถิ่มอย่างเดียวครับ เกี่ยวอย่างเดียวนะครับ รถขนต่างหากครับ ตัวนี้เราได้อยู่สี่ร้อยห้าสิบต่อไร่นะครับ นายหน้าก็ได้ไปไร่ละห้าสิบนะครับ ก็ไปซิมมาแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบกว่าไร่นะครับ สำหรับฝั่งนั้นนะครับ วันเสาร์ก็สิไปอีกครับ วันเสาร์ก็ไปอีกนะครับ แต่ตามแนมๆเบิ่งนะครับ งานนี้จะมี ถึงนะครับ ประมาณ หลังสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์นี่จะเร่งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มันเป็นข้าว มันเป็นข้าวอิหยังหก หกหนึ่งนะครับ พวกข้าวหกหนึ่งนะครับ ก กขหกหนึ่งเขาว่า นะครับมันก็ต้นสั้นนะครับ สั้นแรงนะครับ เพียงหัวเข่านะครับ เพียงหัวเข่านะครับ เข่านะครับ นี่ครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ มื้อนี้นะครับ ที่เรา มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ตูดซิ่งนะครับ เดี๋ยวถ้ามาฟังรีวิวนะครับสำหรับตู้เบาสูตรนี้นะครับ เกี่ยวนาปรังได้นะครับ เข้าบ่มีออกนะครับ เข้าบ่มีออกตีเบิดนะครับ ทุกห่วงนะครับ มันสิบ่ออกอยู่โตเม็ดลีบๆนะครับ เม็ดลีบก็คือ มันสิเป็น ห่วงอยู่นะครับ แต่ว่ามันมันเป็นเม็ดลีบนะครับ มันเป็นเม็ดลีบ มันตีบ่ออกครับ ก็คือเม็ดมันเขียวๆครับ มันตีบ่ออกครับจั่งซั้นแต่ตีออกจะได้พัดลมกับเป่าถิ่มคือเก่านะครับ บ่มีผลหยังครับตัวนั้นนะครับ แต่ทดสอบแล้วนะครับ เข้าบ่ออกนะครับ สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเบานะครับ สูตรตู้เบาเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ แล้วก็ข้อนะครับ เป็นข้อเดิมนะครับ ข้อเดิมโซ่คอใหญ่นะครับ บันไดสิบ สิบแปดขั้นนะครับ ข้อเดิมโซ่คอใหญ่บันไดสิบแปดขั้นนะครับ สเตอร์สเตอร์บนนะครับ เป็น ที่เก่านะครับ ที่เก่า ที่เก้านะครับ เพราะว่าผมจะเน้นรอบ ของ สเตอร์นะครับ เป็นที่เก่าให้มันรอบช้านะครับแล้วเรามาเร่งบันไดเอานะครับ ให้รอบมันเร็วนะครับ ถ้ามันเร็วหลายมันก็บ่ดีนะครับ มันเร็วหลายมันก็บ่ดี เพราะว่าผมมาเฮ็ดให้ช่วงบันไดมันดูดได้ไวนะครับ ผมบ่ได้เร่งอยู่พุ่นนะครับ ถ้าเราใส่ใหญ่นะครับ ติดพื้นครับ ติดคอบนนะครับ ผมก็เลยใส่เก่าดีกว่านะครับ แล้วก็มาเฮ็ดบันไดมันถี่ๆเอาก็ได้คือกันนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสำหรับรถขยายปากไปเกี่ยวนาปรังนะครับ ก็ได้แก้นะครับ ได้แก้เลยนะครับคันพ้อข้าวสั้นนะครับ นี่ครับ อ่ะโอเคผม เดี๋ยวจะได้สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ อีกเทื่อนึงครับคันมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามนะครับ YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ